ดีเนอพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีเพื่อนแนเม่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขุมสุคนเนาะมื้อนี้ว่าข้าก็มาหอนที่งานของจันทนะเนาะมาเล่นน้ำอีแม่เนาะว่าข้าก็บซีดีวิวให้เอฟซีเบิ่งเนาะว่าพ่อแม่ของของจันทร์เหตุยังอยู่เป็นจังได๋เนาะแล้วก็ว่าข้าก็บซีดีวิวทุ่งนาของของจันทร์นเนาะว่าหน้าของของจันทร์งามบ่เข้าวีนี่เนาะ ไปยพี่พีวเว่เวิ้งฮว่าให้ฮวห,หน้าเนาะน้องสาน้องปลาเนาะเป็นจังไรอุดมสมบูรณ์บ่เนาะสายพี่น้องไปเวิ้งกันตอนนี้อ e e ีพ่อีแม่กันเลยนั่งห้อมหน้าห้อมตากนันให้เอฟซีเข้าเลยเห็นกันในนาะพี่น้องเนาะที FC เอฟซีข้อไมา้เห็นพ่อแม่ของหลวงจันเนาะเอ้าสบายดีเพน่นะย่ะพ่อเอ้าสบายดีเอพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายนี่นี่คือร้านเนาะ นี่คือน้องลาของน้องจันทร์เนาะที่คอยพี่เมย์จะผ่าอกผาาใจให้พ่อเมียพี่น้องเข้าเอฟซีหนองจันทร์เนาะองไรเนาะอ๋อเจ้าจันทร์เด็กก็นอมาเนี่ก็ถือว่าโอกาสตอนแดงเนาะโอกาสเย็นๆมาอนี่เนาะเพราะว่าทางพ่อเนี่ยกะคือเป็นห่วงลูกได้เนาะนั่งจันทร์ทอดเนาะเพราะว่าแล้วอะไร ฝาจกจากพ่อแม่ได้ช่วงนี้เนาะไปงานอยู่ประเหตุอะไรสามสี่ปีผ่านไปแล้วเนาะแต่ว่าจังซีแล้วฮอดปัจจุบันนี่ก็คือว่าเ่วกพบอย่างโควิดเป็นกก,กัดกัดนะทั้งรัฐบาลเป็นนาะเป็นกบ่อยฟานแบบทีก่กฎหมายเนาะบ่อยไปดอกกุตไม้แต่ม,มาตาม ใายทั้งเั้าปกติเนาะคนก็ขายมาำทำใชยเั้าปกติเพิ่นเนาะหอยไปลักลอบเขาเมืองเขาวัดเนาะมาถึงต้องเก็บต้นไม้ของเพิ่นเนาะวันเมือ่อวันก็ได้ฮับบุตรถือกินเอาหนั้นเนาะฉันเนี่ยข้างข้อนี่กับเป็นว่างลูกแล้เนาะอะไรที่ตามลูกแล้วกฮะหอยไปยิดนอกกฎหมายของรัฐบาลเพืน่นบ้างมาเนีะ่ะเนาะ ในประเทศลาฮอร์คดีในประเทศไทยก็ดีเนาะหลังจากนั้นลูกผู้าการอะไรใงานประเทศไทยในช่วงนี้เนาะกบโบเลมายาบาเพราะว่ามันะะจะเก,กิดญขยโควิดเพีังสีแล้ววันจาันทร์ไปมุกบดทนอยู่น,นะเนาะมีอาการมุกบดทนอยู่ห่างน่าขำเนอะดูเนอเพราะว่าการไปกันมามันกยุ่ยงยากเนาะในช่วงนี้เนาะ พ่อแม่อยากไปยามกับบรุอยากมายามพ่อยาแม่กับบุรุษจะไล้วกับความุูกความใจเด้อดูเลยลูตั้งมุกตั้งใจทข้งหน้าคำอยู่ชนไปเน้อดูเลยตามทุกทุกความอยากของห้าเนาะความห้องคนเคยทุกมาต่กนแล้วนาะมีอย่งกับชน้อดูเลยดูเพื่อชีวิตนาะในชาตินี้นาะ Nếu cả thủ cho nó đỡ đủ đỡ, bởi vì, bởi may thay người bị hoang nó lái thì chốt, rồi phạt trả cẩn hết những gì đấy nọ, à, chạy xe ba, thua ha cẩn hết bưng hết đa chạy cả mười đưa ra ban, bị hoang mù lái thì chốt nọ, chẳng chan đẹp là thứ mà, Điệu trời là, không sớm mày đủ mang ra cấm chẳng chan ตางุกตังใจลูกเลยมีอย่งไรตางมุกตังใจแต่ดอกแต่ละบ้านนาะเรื่องของอะไรคลายไหลอะไรอะไรหลายไปเมื่อไหรกันเนี่ยจดวงปัณฑนาเอาได้เนาะคายบบเผาได้เนาะทไมลยกันเนาะว่านางจันนี่เนาะอะไรเป็นดูของพ่อพ่้ชอนทจิ้งเนาะพวานางนี่อะไรช่างทิมงาน อยู่ใน,นงกานยิทธุกเนาะเพราะว่าเนาะ็เลนะยสั่งในนงกานยิทธุกกันแล้วกนะ็ขอให้ทั้งทีมงานแต่ละทั่วประเทศเนาะก็ขอให้ติดตามดูภู้ขาล,ลายๆเด้อเนาะเพราะว่าอย่างไรน,นั่งนี่มีคว่ำจตันยูนะ่เนาะขอให้แม่เนาะเพราะว่านั่งนี่เป็นคนคิดดีทำดีเนาะเขาบอกแล้วก็ไดนะ้เนาะ นจ้าก็จะได้สร้างคมดีต่อสังคมนาะเพื่อบ่เพื่อแม่เพื่อครบครัวเนาะเพื่อสังคมประเทศชาติบ้านเมืองของพวกเฮานาะก็มีส่วนดี้นาันมาเฮ็ดภายนี้ได้ก็ถือว่าพ่อแม่ก็ดีมุกดีใจนําลูกที่ชดนาันเฮ็ภายนี้ได้นาะคือว่าให้ทานผู้ชมหรือว่าให้ผู้ติดตามให้อุดหนุนคําชูนางนี ก็สะดวกสบายเยนอะน้องเนี่งกับผมขอบใจนะ้องทุกทีทุกอย่างเนาะมีลูกชายคนนึงเนะาะเราค้ำเนาะวันที่วันกันกบอยู่บ้านน้ำแทง่งเนะขาเนี่ยเลยเนาะเมืองคงเชอร์นจัชีกระบ้านเนาะนี่รถนะเทล่าเนะาะกาไล่สัางในยีทุกห่วมกันกับนอนะ้องเนาะกับคุยเราก็มีห้องชุกมีห้องจริญเนาะมีผู้ติดตามไล่ไลยได้ดูเด้อเพราะวา่า ดูกมีคิดบารังดีเนะาะตอพอตอเมตออบตอคุ้วเนาะข้าพเจ้าพี่พ่อปฏิบารย์ดีใจน้ำดุวัดถูกทุกคนเนาะให้ลูกมีค้ามสะดวกสบายาม,มีค้ามเขาให้พ่อแม่พี่น้องติดตามหลายๆเด้อในพี่งานมีทุกเน้อเพราะว่าลูกข้าพเจ้าก็เลยส้างกำลังเงงนื้อสั่งเนาะพี่งานมีทุกให้เพื่อสังคมเนาะ เพื่อครอบครัวเพื่อตนเองเนาะอ๋อจันเดียกันทำมีเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เราข้ามก็ยืนยิ้หัวหน้าของหลวงจันทร์เนาะพี่น้องเนาะสิ้นสุดหัวไอหัวหน้าของหลวงจันทร์เนาะนั่นก็คือทั้งบานเนาะแต่หนีไปเป็นหน้าของหลวงจันทร์เบ้อพี่น้องสายมือคว้ามือเข่าเคี้ยวๆเนาะพี่น้องเป็นของหลวงจันทร์เบ้อเป็นหน้าของหลวงจันทร์เบ้อเนาะ บรรยากาศยามแดงพี่น้องเอ,อ้ยเย็นดีงามบ่พี่น้องเข่าหอมของจำน,นั่นนี่เริ่มสีตะเกียวเลยพี่น้องเอ,อ้ยมีแต่ทุ่งหน้าเบิ้ลแต่พี่น้องเอ,อ้ยเลย่นหนาไปนี่มามียังมีต่ทุ่งหน้าเบิด เอฟซีพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากหูอยากเห็นตรงหน้าของหลวงจันเนาะว่างามบอปีนี้เป็นจะไรเนาะเบิ่งกันเด้อพี่น้องเลยมาข้ามมาดีอยู่ห้ตามข้ามคอเลยเนาะอันนี้คือเป็นทางตะเวนโต๊ะพี่น้องเสียงหนุ่เสียงหนุ่มหงอขอเถอขอใครเอามือพี่น้อง นีก็แมนพี่น้องพังสายนี่ก็หน้าของห้องจันทร์พี่น้องหน้าสองพังเลยพังัวากระแมนพี่น้องตอนนี้ก็ยืนอยู่ให้หน้าของหลวงจันทร์เนาะนี่นี่คือพังบาทเนาะพี่น้องเนาะพราสีผ้าพี่น้องไปหัวให้หัวหน้าเนาะนไปเบิงน้องสาน้องปลาเนาะที่พอปล่อยปลาไลายล่พี่น้องปีน,ปปนี้น ขนามดความดีนี่พี่น้องได้กินโดนยําแดงนี่ี่กาก็ยังได้กินพี่น้องหลายปลาพี่น้องไปเบิ่งหัวไหหัวนากันตอนนี้เฮาก็มาฮอดน้องซาแล้วเนาะพี่น้องเนาะน้องาของน้องจันเนาะาหลายหลายเด้อพี่น้องีอลปอยหลายโลไดปีนี้้าเพิ่นสิเกลือเนาะพี่น้องมันสิโฮยหัวอาหารให้เนาะแต่ปลามันก็ทได้ใหญ่เนาะมันจะบอนบ่แหงปานดเนาะ น้ตนนนนนนำตนะียง,ยง,งายมากเลยพี่น้องมันมันบ่อนมาเลยพี่น้องพี่หมอเขาห้ามยีเหาะกองในเมืองเลยพี่น้องมิจตปลาปล่อยเว้ยแต่มากินอาหารนะเสียงเป็ดเสียงไก่ห้องข้อถอยข้อพายมือพี่น้องเนื้อเพราะว่ามีขอกไก่ด่านดังเนาะมันตื่นข้ามาส้มน้องปลาเนะาะแม่เบิร์ตแต่พี่น้องมิจตปลาปล่อยแต่วัาาน,นนะนั่นพี่น้องมักไลยมันเลย จนี่ฮะเกี่ยวเขาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเอฟซีท่านใดมาแวะกินก่อยปามกันดเด้อี๋ยวย่ามปูปลาเนาะมาค้ามสิมันได้บิวหห้เนาะมาสิมี่โตใหญ่สำไรเนาะปูปลาหวานถ้ามันเป็นยังไงเนาะ เพจเสียงไก่หอมขอเถอขพอพายนื้พี่น้องเด้อมันตื่นเฮามันดีพี่น้องเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยใหญ่เลยวะปลามันโหลดขึ้นเมื่อกี้นี่นี่คือพักเกษตรเนาะอีพอละปูให้ปลากินพี่น้องเห็นมันสนเวลามันแดดเนาะพี่น้องเนาะต้นเขาคือกันอีพอแล้วมาวานใจเห็นปลามันสนเวลามันแดดพี่น้องน้องซ้ามันต้องมีผมมี่ตนใหม่ยังเนาะปลามันเพื่อจะอะไร ขับเศร้าอยู่โอ้พี่น้องเอ้ยปามโหลดมันากาศแยมแดงพี่น้องน้องหมังเลิกเลิกมั้ยพี่น้องน้ำกลุ่มแดงกลุ่มพ้นพี่น้องเอ้ยมันเลิก,กพอปีเดียวนี้ร้านบอกว่ามันตำแฮจนขาดมัด้ยพี่น้องเอ้ยโมไลซ้ำ ว่าค้ายูนี่สิได้งุ่มให้เบิ่งยูปีนี่ว่าค้าสิงุ่มปลาคอใหญ่น้องน้องจันให้เบิง่งเนาะย่ามปู่ปลารับพี่น้องเนาะจะได้ FC เอฟซีห้าวตรงในเห็นแน่นอนปอนลาคอปีเนาะลาห้ยอยหัวหารให้ไม่ดีปะออาา่ะฮะจะห้อยหัวฮานไหนดีเนาะไล่โล่ไล่พี่น้องอีพอรล็อปลอยปีน น้านน่ะพี่น้องเนาะนันพี่น้องขอกไก่ที่ว่บาบกค่ำม,มามันหอมมีขอกไก่น้ามั้ยพี่น้องอีฟอแล้วมาเกลือพี่น้องตะเบ้นมันบกคอยหิวปันใดมันเลยบบกข่อมากินหไายโอ้พี่น้องเลยจิตมวนอีด,ดีเนาะอ,อุดมสมบูรณ์ซ้า,ายซ้ายหน้าครับพี่น้องหากินอยู่ไปตามธรรมศาสตร์เนาะ นาะจังได๋ก็หัวค่ําก็ขอผากนําเด้อพี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจังได๋ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คเด้อ่มพี่น้องเอ้ยก็เป็นกําลังใจเนาะคสิพยายามเฮ็ดคลิปขอเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะให้ FC เฮาได้เบิ่งได้ชมกันเนาะธรรมศาตรของบ้านเฮาเนาะคสิพยายามเนาะ จะไหนขอฝากให้ fc เขาทั้งหลายเนาะรักษาสุขภาพในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็คือโควิดเนาะเป็นห่วงเป็นใยว่าจะขู่จะคนเด้อรักษาสุขภาพตัวเองดีๆเนาะพี่น้องเนาะจังไหนก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่ลคัมเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย fc หนองจันทร์ fc หนองดินเนาะ fc บ่ลคัมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจจะคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ว่าคำขอเจ้าเพียงฉันนี้แล้วน้องอแเ่พี่น้องคลิปหนาเอยว่ากันไหมเนาะ